Vitalik Buterin ทำนายอนาคต Bitcoin สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ครับ ทุกวันเวลา แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ ทักทายจากแอดิเลด เซาท์ออสเตรเลียครับผม ก็ต้อนรับทุกคนที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ cryptocurrency ครับ รวมถึงน้องใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันหน่อยถึงเรื่องของ Vitalik Buterin ครับนะบิดาแห่ง Ethereum ครับที่เขาออกมาทำนายอนาคตของ Bitcoin เอาไว้นะอาจจะไม่ค่อยถูกใจใครหลายคนแต่ว่าลองมาดูกันนะว่าเนื้อหาข่าวเป็นยังไงนะครับ Vitalik Buterin ครับได้ทำนายอนาคตของ Bitcoin ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าครับที่แฟนๆ BTC เนี่ยอาจไม่ชอบเท่าไหร่นักนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่า Buterin นะฮะผู้สร้าง Ethereum ครับได้คาดการณ์อนาคตของ Bitcoin ว่ามันจะเป็นอย่างไรในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าครับในการสัมภาษณ์กับนักเศรษฐศาสตร์ โนอาห์สมิธนะครับ Buterin เนี่ยก็กล่าวว่าในระยะกลางเนี่ยตลาดคริปโตจะผันผวนพอๆกับทองคำหรือตลาดหุ้นครับ แล้วก็ยังได้บอกอีกว่าคริปโตจะอนาคตเป็นอย่างไรและบอกว่ามันเนี่ยจะยังไม่เข้ามาเป็นกระแสหลักนะครับ ก็อู้การออกมาพูดแบบนี้ทำให้หลายคนแบบเฮ้ยต้องฟังแล้วล่ะทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้นะฮะเขาบอกงี้ครับว่าหากในปี สองพันสี่สิบ ครับอีก ยี่สิบ ปีประมาณ ยี่สิบ ปีข้างหน้านะฮะ cryptocurrency เนี่ยได้เข้ามาแทนที่ทองคำมันจะกลายเป็น Linux of Finance ครับซึ่งเป็น layer ทางการเงินทางเลือกที่พร้อมใช้งานเสมอและกลายเป็น back end ของสิ่งต่างๆแต่จะไม่ถึงกับเข้ามาเป็นกระแสหลักครับดังนั้นโอกาสที่มันจะหายไปหรือยึดครองโลกอย่างสมบูรณ์ในปี สองพันสี่สิบสอง นั้นเนี่ยมีน้อยมากๆครับ เมื่อมองในระยะยาวครับนาย Buterin บอกว่าเขามีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยในอนาคตของ Bitcoin ครับเนื่องจากรางวัลบล็อกที่ค่อยๆลดลงจนเหลือศูนย์เมื่อเวลาผ่านไปครับอาจจะทำให้นักขุดเนี่ยสูญเสียแรงจูงใจในการขุดซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาให้เครือข่ายปลอดภัยครับ เขากล่าวต่ออีกว่าระบบฉันทามติที่ใช้ไฟฟ้าจำนวนมากโดยไม่จำเป็นไม่เพียงแต่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมเท่านั้นแต่การขุดบิตคอยน์ในแต่ละปีจะทำให้รางวัลลดลงเหลือศูนย์ ศูนย์นะฮะซึ่งจุดนั้นเนี่ยจะเป็นปัญหาเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่ามันปลอดภัยครับนาย Buterin ครับกล่าวต่อว่าบิตคอยน์เนี่ยอาจถูกบังคับให้เปลี่ยนไปใช้กลไกฉันทามติแบบไฮบริด Proof of Stake นะครับเพื่อเอาชนะข้อบกพร่องด้านความปลอดภัยของการขุดครับในกรณีของ Bitcoin ครับผมกังวลสองอย่างก็คืออย่างแรกในระยะยาวการรักษาความปลอดภัยของ Bitcoin จะมาจากค่าธรรมเนียมเท่านั้นและ Bitcoin ก็จะไม่ประสบความสำเร็จในการรับรายได้จากค่าธรรมเนียมเพื่อรักษาความปลอดภัยซึ่งปัจจุบันค่าธรรมเนียมของ Bitcoin จะอยู่ที่ประมาณ สามแสน ดอลลาร์ต่อวัน และไม่เพิ่มขึ้นมากนักในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ประการที่ สอง ครับ Proof of Work ครับ มีความคุ้มค่าต่อดอลลาร์น้อยกว่า Proof of Stake และ Bitcoin ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปใช้ระบบ Proof of Stake ได้ยาก และอนาคตจะเป็นอย่างไร เมื่อมี Bitcoin มูลค่า ห้า ล้านล้านดอลลาร์ แต่เราใช้เงินเพียง ห้าพัน ล้านดอลลาร์ในการโจมตี Bitcoin และหากมันถูกโจมตีจริง ผมคิดว่าการเปลี่ยนไปใช้ระบบ Hybrid Proof of Stake ก็อาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ผมคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เจ็บปวดครับ ทั้งหมดนี้คือความเห็นของ Vitalik Buterin นะครับ เราไม่ได้บอกว่ามันจะถูกต้องที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นความเห็นจากคนที่โอ๊ยมีประสบการณ์ในด้านนี้ แล้วก็อยู่ในสายงานของบล็อกเชนนะฮะ และเป็นผู้สร้าง Ethereum ด้วย เอาเป็นว่าฟังหูไว้หูแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆแบบนี้หรือเปล่า อันนี้เขาว่าไป เราก็ยังไงเราก็อยู่กับการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เอาจริงๆ เราไม่รู้ว่า ยี่สิบ ปีข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้น เผลอๆมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วกว่านั้นก็ได้ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนารวดเร็วมากกว่าที่มนุษย์จะคาดได้ถึงเสมอนะครับ ก็ผมว่า ปรับตัวกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ เรามี บิตคอยน์ ไว้นะฮะ ถ้าเกิดคุณถือรอระยะยาวได้ ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องแบบ สำเร็จหรือว่าพลิกชีวิตรวดเร็วภายในเวลาสั้นเนี่ย ผมว่ามันก็อาจจะ เป็นไปได้ครับที่ในอนาคตเราอาจจะ เอ่อ ได้ เขาเรียกอะไรเดียได้ผลกำไรตอบแทนในอนาคตที่มัน คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็ เอาจริงๆเรายังไม่รู้เลยนะว่าในอนาคตเนี่ย พวก cryptocurrency หรือ Bitcoin จะยังคงอยู่และให้ได้ถูกใช้หรือเปล่า แน่นอนว่ามันจะมี Metaverse เข้ามา มันจะมีเรื่องของเงินดิจิทัลเข้ามา ทุกอย่างจะ ก้าวสู่โลกของดิจิทัล แต่มันไม่ได้แปลว่า cryptocurrency ที่เกิดขึ้นในยุคนี้จะถูกนำไปใช้ในยุคนั้น มันอาจจะมี สินทรัพย์บางอย่างครับที่เป็นดิจิทัลที่ถูก control โดยธนาคารหรืออะไรก็ตาม อาจจะเข้ามาแทนที่ก็ได้ อันเนี้ยเราไม่รู้เลย ฉะนั้น อยู่กับ ปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อน แล้วก็พยายามปรับตัวให้ได้กับการเปลี่ยนแปลง พยายามตามข่าวเสมอนะครับ โอเค หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ด้วยให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็คุณสามารถ support ช่องนี้ได้อย่างเป็นทางการครับ โดยการกดปุ่มจอยฮะ เป็น member เปย์รายเดือนนะ จะเปย์แบบแฟน big fan super exclusive fan ก็ได้เลยนะครับ หรืออยากจะโอนเป็นเงินบาทง่ายๆครับ ก็แค่โอนมาที่ True Money Wallet แล้วก็ที่ KBank นะครับ ยู เอส ดี ที กับ บี ยู เอส ดี ก็โอนได้ครับ แค่คุณเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้จะมี Wallet Address ให้ไว้แล้ว Copy แล้วก็โอนได้เลยนะครับ ติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับ แค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ กด หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ใครเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำ ใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับผมรับรองว่าไม่พลาดทุกคอนเทนต์อย่างแน่นอน ช่วงนี้คุณจะเห็นว่าฉากเราเปลี่ยนไปเสมอนะฮะ จะในห้องบ้าง จะนอกสถานที่บ้าง ยังไงก็เข้าใจนิดนึง อยู่ต่างประเทศฮะ ไม่ได้อยู่ประเทศไทย ฉะนั้น ผมจะพยายามอัดคลิปให้ได้มากที่สุด แล้วก็สม่ำเสมอที่สุด นะฮะ ไม่ว่าสถานที่จะเป็นยังไงก็ตามนะครับผม โอเค วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ